พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับช่วงพระคำนำพระพรนะครับ วันนี้ผมจะมีโอกาสได้มาแบ่งปันเรื่องซาตานครอบครองอำนาจเพียงใดนะครับ พี่น้องครับซาตานคือทูตสวรรค์องค์หนึ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นโดยเป็นผู้ซึ่งต่อต้านอำนาจของพระเจ้านะครับในอิสยาห์บทที่ 14 ข้อ 13 และกลายเป็นหัวหน้าของอาณาจักรแห่งวิญญาณชั่วร้ายที่เรียกว่าปีศาจทูตสวรรค์ ของซาตานนั่นเองนะครับในมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 41 เพราะฉะนั้นอำนาจของมันนะครับทั้งในอาณาจักรสวรรค์และบนแผ่นดินโลกนั้นยิ่งใหญ่และไม่สมควรที่จะประมาท อย่างไรก็ตามในขณะที่ซาตานและกองกำลังของมันเป็นศัตรูที่น่ากลัวครับพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูคริสต์ได้ทรงทำลายอำนาจของซาตานโดยให้สำเร็จตามคำพยากรณ์ในปฐมกาลบทที่3ข้อ15กางเขนของพระคริสต์ได้รับชัยชนะนะครับในยอห์นบทที่12ข้อ31ผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาลงโทษแล้วยอห์นบทที่16ข้อ11และวันหนึ่งพระเยซูจะทำลายอำนาจของซาตานอย่างสมบูรณ์และชำระสรรพสิ่งให้บริสุทธิ์นะครับใน2เปโตรบทที่3ข้อที่10พี่น้องครับเพราะฉะนั้นอำนาจของซาตานในอาณาจักรสวรรค์หรือโลกแห่งวิญญาณนะครับอำนาจของซาตานนะครับ อำนาจของซาตานนั้นมีชื่อเสียงอยู่ในอาณาจักรแห่งฝ่ายวิญญาณนะครับเราจะดูได้ในจากยูดาห์บทที่1ข้อที่9ที่ซึ่งมันสามารถเข้าถึงการทรงสถิตของพระเจ้าได้อย่างจำกัดนะครับ ในโยบบทที่1ข้อที่6นะครับพี่น้องครับพระธรรมโยบทำให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับซาตานนะครับในพระธรรมโยบบทที่1ข้อ6ถึงข้อ12นะครับพี่น้องครับซาตานยืนอยู่หน้าพระเจ้านะครับและรายงานว่ามันเคยไปไปมามาอยู่บนแผ่นดินโลกนะครับพระเจ้าตรัสถามซาตาน มันคิดว่าโยบติดสนิทกับพระเจ้าหรือไม่และซาตานกล่าวว่า โยบโดยทันทีว่าไม่จริงใจแล้วกล่าวว่าโยบรักพระเจ้าเพราะพระพรที่พระเจ้าประทานให้เท่านั้น ลองพระองค์ยื่นพระหัตถ์ออก ครับกล่าวโดยซาตานนะครับทำลายทรัพย์สินทุกอย่างของเขาสิรับรองว่าเขาจะแช่งด่าพระองค์ต่อหน้าเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับพระเจ้าทรงอนุญาตให้ซาตานเป็นผู้ควบคุมทรัพย์สมบัติและครอบครัวของโยบแต่ไม่ให้นะครับไม่ใช่ตัวของโยบและซาตานก็จากไป นะครับในพระธรรมโยบบทที่2นะครับพี่น้องครับซาตานกลับมาปรากฏตัวหน้าพระพักตร์พระเจ้าอีกครั้งนะครับและในครั้งนี้พระองค์ทรงอนุญาตให้มีผลกระทบต่อสุขภาพของโยบนะครับที่เหลือของพระธรรมเล่มนี้นะครับมาจากมุมมองของโยบนะครับในการให้ตัวอย่างวิธีการจัดการกับความทุกข์ทรมานด้วยนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นตอนสำคัญที่แสดงให้เห็นสถานที่ของซาตานในอาณาจักรแห่งวิญญาณมันสามารถกล่าวโทษผู้คนของพระเจ้าต่อหน้าพระองค์ด้วยนะครับที่1ข้อที่9อัครเทวทูตมีคา ก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าในการเอาชนะมัน อย่างไรก็ตามนะครับซาตานถูกควบคุมอย่างชัดเจนไม่ให้แสดงความรุนแรงนะครับอย่างเต็มกำลังและมันยังเป็นสิ่ง มีชีวิตที่ได้ทรงสร้างซึ่งอยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระเจ้าและอำนาจของมันก็มีจำกัดครับ พี่น้องครับอำนาจของซาตานในโลกนี้เป็นอย่างไร พระธรรมโยบบทที่1ยังเปิดเผยด้วยว่าซาตานออกกฎหมายแห่งความชั่วร้าย และก่อให้เกิดอันตรายโดยตรงต่อโลกนะครับการกระทำของมันซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีและที่สำคัญที่สุดในโลกเกิดขึ้นในที่ไหนครับในสวนเอเดน นะครับในปฐมกาลบทที่3กล่าวถึงซาตานได้ล่อลวงเอวานะครับมารดาของสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งนะครับและต่อมาเป็นบาปแรง เป็นบาปแรกของเธอนะครับ ผลจากการกระทำนี้ทำให้อาดัมนะครับอาดัมและสามีของเอวานี่แหละที่นำความบาปมาสู่โลกและเป็นเหตุผลที่มนุษยชาติจะต้องได้รับการไถ่จากบาปเนี่ยครับ ที่จะได้อยู่กับพระเจ้า นะครับ เป็นเหตุผลที่มนุษยชาติจะต้องได้รับการไถ่จากบาปเพื่อจะได้ไปอยู่กับพระเจ้า นะครับพี่น้องครับวันหนึ่งพระเยซูพบหญิงคนหนึ่งที่ถูกผีสิงมา18ปีหลังโกงนะครับในลูกาบทที่13ข้อ11ใช่ไหมครับพระเยซูถือว่าเป็นความบกพร่องนะครับของซาตานผู้ซึ่งทำให้นางถูกผูกมัดนะครับอำนาจของซาตานนั้นเป็นจริงแต่พระเจ้าของเราก็เอาชนะได้อย่างง่ายดายคือพระองค์ทรงวางอะไรครับพระหัตถ์นะครับวางพระหัตถ์ ทั้งสองบนนางทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงและสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องครับการอัศจรรย์ของพระเยซูเป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของพระองค์ที่อยู่เหนือซาตานนะครับนับตั้งแต่การปลุกปั่นความชั่วร้ายบนโลกซาตานยังได้รับการขนานนามว่าเป็นอะไรครับเป็นผู้ครองโลก นะครับพระหรือผู้ปกครองของโลกนี้นะครับกล่าวไว้ในยอห์นบทที่14ข้อ30ยืนยันมาจากยอห์นบทที่12ข้อ31นะครับแม้แต่บทที่16ข้อ11นะครับ2โครินธ์ก็มี2โครินธ์บทที่4ข้อ3ถึงข้อ4เอเฟซัสบทที่2ข้อที่2โคโลสีบทที่1ข้อ13เพราะฉะนั้นมันเป็นศัตรูของพระเจ้าและเป็นความจริงนะครับในมัทธิวบทที่13ข้อ24ข้อถึงข้อ30มันล่อลวงกันทั้งโลกให้หลงผิดนะครับในวิวรณ์บทที่12ข้อที่9เพราะฉะนั้นซาตานทำสิ่งนี้สำเร็จได้ด้วยวิธีการมากมายนะครับรวมถึงดึงดูดความสนใจในด้านความจองหองของมนุษย์ด้วยนะครับ1ทิโมธีบทที่3ข้อที่6วางผู้เชื่อเทียมเท็จไว้ภายในคริสตจักรนะครับวางผู้เชื่อเทียมเท็จไว้ในคริสตจักรนะครับในยอห์น ในพระธรรมยอห์นบทที่8 14นะครับพระเยซูตรัสว่าซาตานเป็นผู้มุสาและเป็นบิดาแห่งคำมุสา พี่น้องครับพระเจ้ายังคงยอมให้อำนาจแก่ซาตานในโลกนี้อยู่บ้างนะครับซึ่งหมายความว่าอำนาจของมันยังไม่ครบสมบูรณ์ นะครับยังไม่ครบสมบูรณ์แบบนะครับยกเว้นในด้านเดียวคืออำนาจแห่งความตายของมันนะครับพระธรรมฮีบรูบทที่2ข้อ14นะครับข้อ15กล่าวว่าพระเยซูเสด็จมาในฐานะมนุษย์เพื่อที่จะสิ้นพระชนม์เพื่อทำลายผู้กุมอำนาจแห่งความตายคือมาร นะครับเพราะฉะนั้นอำนาจนั้นเป็นอำนาจที่ซาตานได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในยอห์นบทที่8ข้อ44ความรอดที่พระเยซูประทานให้เรานั้นได้ปลดปล่อยเราจากอำนาจของซาตานความปวดแสบของความตายก็หายไป1โครินธ์บทที่15ข้อ55เพราะฉะนั้นพี่น้องครับบทสรุปของอำนาจของซาตานนะครับบทสรุปของอำนาจของซาตานพระคัมภีร์กล่าวว่าทั่วทั้งโลกอยู่ ใต้การควบคุมของมารร้าย1ยอห์นบทที่5ข้อ19และเราจะต้องรู้จักบังคับตนและตื่นตัวอยู่เสมอนะครับมารผู้เป็นศัตรูของเราเนี่ยวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวหาเหยื่อเพื่อมันจะอะไรครับ ขย้ำกินซึ่ง1เปโตรบทที่5ข้อที่8นะครับได้บันทึกไว้แต่พี่น้องครับแต่คริสเตียนมีความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับ พระเยซูคริสต์นะครับนั่นคือมีความหวังอันยิ่งใหญ่ในพระเยซูคริสต์นะครับในยอห์นบทที่16ข้อ33และความเชื่อของเราอยู่ในพระองค์1ยอห์นบทที่5ข้อ4มีชัยชนะเหนือความชั่วร้ายของซาตานพระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นซึ่งอยู่ในโลก1ยอห์นบทที่4ข้อที่4นะครับอาเมน